ผังเลขล็อก งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่นในตาราง เจ็ด สาม แปด หก สี่ เลขชุดสองตัว แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม เลขเด่นในตาราง แปด เก้า สี่ เข้าสามตัวบน ห้า สี่ เข้าสองตัวล่าง ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่นบน ห้า เลขชุดสองตัว หนึ่ง ห้า หก ห้า เลขชุดสามตัว สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก ห้า ล่างให้เด่นสามชุดสองตัวล่าง สาม หนึ่ง สาม แปด นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขเด่น สาม เจ็ด ศูนย์ แปด เลขชุดสองตัว สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สี่ ระวังเบิ้ล สาม สาม เจ็ด เจ็ด เลขชุดสามตัว ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม เลขชุดสองตัว ห้า สี่ เข้าสองตัวล่าง